เอาละครับทุกคน Legend Festival 2024 เนี่ย ก็เหลืออีกแค่ 4 วันเท่านั้นก็มาแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำว่าเราเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่ Legend Festival จะมาเนี่ยนะครับ มีเรื่องอะไรที่เราต้องเตรียมไว้ต้องมี mission อะไรต้องทำมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้เพื่อที่จะเป็นการเตรียมการก่อนที่ Legends Festival จะมานะครับ เราจะได้พร้อมกันเต็มที่เลยนะครับ ไปดูเรื่องแรกที่สุดกันเลยนะฮะ เรื่องนี้ผมคิดว่าทุกคนคงรู้กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ Chrono Crystals นะครับหรือเพชรนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนนะครับว่าเพชรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แล้วก็จำเป็นมากๆนะครับที่เราจะต้องมีเพื่อที่เราจะเอาไปใช้ เปิดตัวละครใหม่ เปิดตู้ใหม่ของ Legend Festival นั่นเองนะครับ ถามว่าโอเค ต้องมีประมาณเท่าไหร่นะครับ อันเนี้ยมันตอบยากนะทุกคนจริงๆอ่ะ <laughs> คือก็การที่เราเตรียมเพชรไว้เยอะเนี่ยนะครับ มันก็แค่ช่วยเพิ่มโอกาสที่เราจะได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับดวงอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเราก็รู้กันดีนะครับว่าเกมนี้มันดวงเนี่ยล้วนๆเลยนะครับทุกคนมันไม่มีการันตีอ่ะการันตีก็แบบไว้ใจไม่ได้นะครับ ใช้เพชรเยอะมากๆนะฮะดังนั้นเนี่ยสิ่งเดียวเลยนะครับที่เราต้องเตรียมไว้ก็คือดวงมากกว่านะครับ แน่นอนว่าเพชรเยอะเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสให้เราได้นะครับ เฉลี่ยเนี่ยผมมองนะส่วนตัวผมอะผมมองว่าโอเคตู้หนึ่งอย่างตู้ Legend Limited มาตู้หนึ่งเนี่ยนะครับผมมองว่า 20,000เนี่ยคือระยะที่เรียกได้ว่ามีโอกาสได้เยอะมากๆแล้วนะครับทุกคนตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะซึ่งแน่นอน 20,000 มันเยอะนะครับทุกคนแต่นั่นก็แค่เป็นการแบบเราจะมีสิทธิ์ได้สูงมากๆนะครับแต่ 20,000 ไม่ได้ก็มีนะครับทุกคนอันนี้ก็ คือมันไม่สำคัญเลยว่าเราจะมีเยอะมีน้อยนะครับสำคัญคือพกดวงไปเยอะๆนั่นเองนะครับทุกคนโอเค เมื่อวานผมโพสต์ถามไปนะครับว่าหลายๆคนมีเพชรเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เตรียมพร้อม Legend Festival แค่ไหนกันนะครับ บางคนก็บอกโอเคไม่มีเลยหรือมีแบบน้อยๆอะไรเงี้ยนะครับ ถามว่าถ้าไม่มีเลยทำยังไงในจุดนี้นะครับ อันนี้ผมคิดว่าหลายคนน่าจะสงสัยนะครับว่าโอเค เราจะไปหาเพชรจากไหนกันดีนะครับ ในจุดนี้ ก็แน่นอนที่สุดว่ามันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละ ID ของทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่า อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นผู้เล่นเก่าแล้วบอกว่าไม่มีเพชรจุดนี้ก็อาจจะลำบากหน่อยใช่ไหมครับ เพราะว่าเราจะไม่มีอีเวนต์หรือว่าเนื้อเรื่องหรือว่า mission อะไรให้เราทำฟาร์มเพชรนักแล้วนะฮะซึ่งแต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยแน่นอนนะครับ เราก็ไปไล่เคลียร์อีเวนต์นู่นนี่นั่นทั้งหมดแหละนะครับทุกคนก็จะช่วยฟาร์มเพชรได้พอสมควรนะฮะแต่บอกว่าโอเค แล้วถ้าเป็นผู้เล่นเก่าอย่างนี้ทำไงล่ะนะครับผมมองว่าถ้าเป็นผู้เล่นเก่าในจุดนี้ไม่มีเพชรนะครับวิธีที่จะทำได้เนี่ยก็คือ เรารอเข้าไปเล่นใน Legend Fest นะครับทุกคนไปเก็บเพชรช่วงนั้นนะฮะเพราะว่าตู้ part หนึ่งเนี่ยมันก็อยู่นานพอสมควรนะครับทุกคนอยู่3อาทิตย์ประมาณนั้น3ที่4อาทิตย์นะครับช่วงที่มันคูณ2อ่ะแต่ตู้มันอาจจะอยู่ไปอีกยาวๆนะครับแต่คูณ2 C power เนี่ยน่าจะอยู่ได้ประมาณ3อาทิตย์ประมาณนี้3อาทิตย์4อาทิตย์นะครับ ซึ่ง ในเวลานั้นนะครับช่วงที่ Legend Festival มาแล้วเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะฟาร์มเพชรได้ แบบมีวิธีฟาร์มเพชรเยอะไปหมดนะครับมี raid มีอีเวนต์นู่นนี่นั่นนะให้เราได้ฟาร์มเพชรเยอะแยะไปหมดนะครับซึ่งในจุดนั้นก็จะเป็นจุดที่เราสามารถมาแบบสะสมเพชรได้นะครับซึ่งถึงแม้ว่าเราจะไม่ทัน part 1เนี่ยนะครับข้อดีคือมันก็ยังมี part 2มันก็ยังมี part 3อะไรเงี้ยนะครับโอเคแบบ1เก็บเพชรไม่ทันจริงๆอะไรเงี้ยอยากจะเก็บเพชรไว้จำนวนหนึ่งแบบเอาไปลุ้นตู้ part 2 part 3เงี้ยนะครับแบบนั้นก็ทำได้นะครับเพราะว่าเราจะได้มีเวลาเก็บเพชรมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งอย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่า ตู้ part 3เนี่ยนะฮะมันเป็นตู้ Ultra และส่วนใหญ่ Ultra ของ Legend Fest เนี่ยเก่งมากๆนะครับทุกคนดูอย่าง UI s เป็นตัวอย่างนะครับคือยังเห็นคนใช้อยู่เลยนะครับเอาง่ายๆเนี่ยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราไม่ทัน part 1จริงๆนะครับความคิดที่ดีที่สุดเนี่ยสำหรับผมที่จะแนะนำเนี่ยคือเราเก็บไปตู้ Ultra ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะตู้เกม original เนี่ยถ้ามันมาใน pattern แบบปีก่อนเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ใครเปิดเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นรูปแบบที่แย่มากๆนะครับโอกาสได้เนี่ยแย่กว่าตู้ Legend Limited ทั่วไปนะครับทุกคนซึ่ง ก็ต้องรอดูไปนะครับว่ามันจะเปลี่ยน pattern หรือเปล่านะฮะถ้ามาเหมือนตู้โกคูบาด็อกนี่คือผมไม่ค่อยแนะนำให้ใครเปิดเลยนะครับถ้าเป็น part 2แบบนั้นนะฮะซึ่งโอเคไม่มีเพชรจริงๆเนี่ยนะครับรอ part 3ได้เลยนะครับ โอเค ส่วนหลายคนถามนะครับว่าในช่วง festival เนี่ยเราจะได้เพชรประมาณเท่าไหร่นะครับ อันเนี้ยผมตอบตัวเลขตรงๆไม่ได้หรอกนะฮะทุกคนแต่ว่าผมจะประมาณให้แล้วกันนะฮะคือปกติเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะได้ประมาณ หมื่นกว่าเพชรนะครับทุกคนเดือนปกติเนี่ยนะฮะแต่ว่าในช่วง fest เนี่ยบางทีเนี่ยมันขึ้นไปถึง 18,000 20,000 ได้เลยนะครับทุกคนมันขึ้นอยู่กับว่าเราทำภารกิจเยอะแค่ไหนทำ mission เล่นอีเวนต์ครบไหมอะไรเงี้ยด้วยนะครับทุกคนแต่ก็สุดท้ายมันก็แล้วแต่โทชินะครับว่าโทชิจะ <laughs> แจกเพชรมากแจกเพชรน้อยนะครับรอบนี้ก็ไม่มีอะไรการันตีเหมือนกันนะครับแต่เราก็สามารถคาดหวังไว้ที่ประมาณอาจจะถึง ผมว่า 15,000 เนี่ยต้องถึงแน่ๆนะครับทุกคนก็ นะฮะเดือนหนึ่งเราก็สามารถเก็บ 15,000 เนี่ยแล้วเราก็ไปลุ้นกับ Ultra ตอน part 3เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคต่อมานะครับหลังจากเรื่องเพชรจบไปนะครับอย่างที่2ก็คือเรื่องของภารกิจนะครับทุกคน ตอนนี้ ในเกมอ่ะจะมี mission จะมีเหรียญอะไรเอ่ยนะครับทุกคนหลายคนเนี่ยถามเข้ามาว่ามันคืออะไรนะฮะคือเหรียญอะไรเอ่ยเนี่ยมันจะเป็นเหรียญที่เราจะใช้ได้ตอนที่ Legend Festival มาแล้วนะครับทุกคนก็สิ่งที่ผมแนะนำก็คือเราเข้ามาตรงนี้นะครับมา mission เนี่ยมาไล่เคลียร์ให้หมดนะครับทุกคนก่อนที่ Legend Festival จะมานะครับของเห็นของผมมันดูน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับผมทำไปหลายอันแล้วนะฮะทุกคน ไออัน Adventure เนี่ยทุกคนถามว่าโอเคจะทำยังไงให้มันทันนะครับ ไปเน้นทำ Adventure 1 ชั่วโมงเอานะครับทุกคนให้มันเราฟาร์มจำนวนครั้งเนี่ยให้มันเร็วที่สุดนะฮะผมก็ต้องไปทำอย่างนั้นเหมือนกันนะครับเหลือ3วันเนี่ยไม่รู้ทันป่ะขาดตั้ง17นะครับทุกคนโอเค ซึ่งถามว่ารางวัลมีอะไรบ้างนะครับ เราไปดูหน้ารางวัลกันนะฮะ คือหน้าแรกรางวัลเนี่ยมันยังไม่มานะครับทุกคนแต่ว่าเราสามารถดูได้ในหน้าข่าวเนี่ยนะฮะว่าเขาบอกมีรางวัลอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเนี่ยร้านแรกอ่ะมันจะมาวันที่ Legend Fest มาแล้วนะครับ ทุกคนก็อันดีๆเนี่ยก็มีอย่างMulti C Power 100 Legend Limited เนี่ยนะครับทุกคนที่ต้องแลกแน่นอนอยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็พยายามเก็บเหรียญกันให้ครบอย่างน้อยก็เอาสัก 20อ่ะนะครับทุกคนมีถึง 20 ก็สบายใจแล้วนะฮะโอเค ถ้าถามว่าดูยังไงนะครับ ทุกคนเราเข้ามาดูตรงนี้นะครับ Item นะฮะแล้วก็เลื่อนไปที่ Medal and Exchange Item นะครับทุกคน โอเค เหรียญอะไรเอ่ยอยู่ไหน นี่นะครับ อยู่ล่างล่างๆเลยนะครับ ตรงนี้ผมมีอยู่ 50 อันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะทุกคน ส่วนต่อมานะฮะทุกคน เรื่องที่เราต้องเตรียมไว้ก็คือเรื่องของ Co-op นะครับทุกคน สิ่งที่ผมจะแนะนำให้เตรียมก็คือแน่นอนนะครับ ก็คือแต้ม Co-op นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งแต้ม Co-op เนี่ยมันเอาไว้ใช้แลกเพชรได้นะครับ หลังจาก Co-op มัน reset ซึ่ง Co-op รอบนี้จะ reset อีก 8 วันนะครับ ซึ่งถ้าเราเตรียมไว้ 4,500 แต้มเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถเอาไปแลกเพชร 300 ได้ด้วย นี่ก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่เราจะเอาเพชรได้นะฮะ ก็อย่าลืมเก็บไว้นะครับ มันเหลือแค่ 8 วันเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งของ Co-op นะครับที่สำคัญพอๆกันก็คือเรื่องของ mission นะครับทุกคน นี่เลย mission ของ Co-op เนี่ยทุกครั้งที่มัน Co-op ใหม่มาเนี่ยครับมันจะให้เพชรเราที่สูงสุดประมาณ 200 เพชรนะครับตามจำนวนครั้งที่เราลงเลยนะครับ ใครที่ยังทำไม่เสร็จเนี่ยมาฟาร์มเพชรตรงนี้ได้นะฮะทุกคนเนี่ยจำนวนครั้งสูงสุด 29 ครั้งเนี่ยก็จะได้เพชรครบแล้วนะครับทุกคนอันนี้ก็ทำได้เพื่อฟาร์มเพชรเหมือนกันนะครับในส่วนต่อมาเนี่ยอันนี้อาจจะเหมาะกับผู้เล่นใหม่มากกว่านะครับทุกคนก็คือใครที่ยังไม่ได้เคลียร์เนื้อเรื่องหรืออีเวนต์บางอย่างเนี่ยนะครับผมแนะนำให้ไปเคลียร์นะครับ เพราะว่าเราจะได้มีเพชรเก็บไว้เตรียมพร้อมให้ได้เยอะที่สุดนะฮะทุกคน ซึ่งมันก็จะมีหลายอีเวนท์ที่มันมีให้เพชรนะครับ ส่วนใหญ่เรามาดูในหน้า mission ก็ได้ บางอีเวนต์เนี่ยเราอาจจะยังทำ mission ไม่เสร็จก็ได้นะครับทุกคน อย่างผมเนี่ยก็มีบางอันอย่างเงี้ย Emperor Frieza เนี่ยที่ผมยังทำไม่เสร็จนะครับ เพราะเกียรทำนะฮะ พวกเนี้ยมันก็จะมีได้เพชรนะครับ เรามาเช็คได้ว่าโอเคเรายังมีอะไรทำได้อีกนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะช่วยให้เราเตรียมเพชรให้พร้อมไว้ให้มากที่สุดนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของยางลบนั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าจำนวนยางลบเนี่ยสำคัญยังไงนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้ตัวละครใหม่เนี่ยนะครับ เราก็ต้องทำ equipment ใหม่นะฮะ ซึ่งเวลาทำ equipment ใหม่เนี่ยเราก็ต้องใช้ยางลบในการ re-upgrade นะครับทุกคน ดังนั้นเนี่ยผมเลยแนะนำให้เตรียมยางลบไว้เยอะๆนะครับทุกคนเผื่อไว้นะฮะเผื่อเราได้ตัวละครใหม่เนี่ยเราจะได้ทำ equipment ได้อย่างราบรื่นนะฮะและส่วนต่อมาก็ต้องเป็นเรื่องของเงินด้วยนะครับ เตรียมเงินไว้เยอะๆนะฮะทุกคนเกมนี้เงินมันสูงสุดได้ที่ 9,999 ล้านนะครับ ทุกคนก็นะฮะก็เตรียมไว้ให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ทุกคนเพื่อที่เราจะได้พร้อมมากที่สุดนะฮะส่วนเรื่องต่อมาก็คือแน่นอน Energy กับ Stamina นะครับ พยายามเก็บไว้หน่อยนะฮะทุกคน แบบอย่าเพิ่งรีบใช้หมดในจุดนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอีเวนต์อีกเยอะนะครับ ซึ่งมันต้องใช้ stamina จำนวนแบบเยอะมากนะครับในช่วงนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยเก็บ stamina ไว้หน่อยนะครับ จะได้มีเอาไว้เล่นนะครับ stamina เนี่ยข้างบนเนี่ย energy นะฮะก็เอาไว้ฟาร์มทรัพยากรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเผื่อเราได้ตัวละครใหม่ด้วยนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือเตรียมดูไลฟ์สด Review and Stuff นะครับ รอบ Legend Festival 2024 Special Edition เนี่ยนะฮะซึ่งที่ช่อง Exblaze นะครับ ช่องของผมเองเนี่ยนะฮะเราจะเริ่มไลฟ์กันตั้งแต่ทุ่ม 50 นาทีนะครับ ในวันพฤหัสที่ 21 นี้เลยนะครับ ทุกคนก็มารอดูพร้อมกันได้นะครับ ตัวละครใหม่นะฮะผมก็จะไลฟ์ก่อนเวลาที่ Review and Stuff จะมาสัก 10 นาทีนะครับ ทุกคนจะได้เตรียมตัวเตรียมนู่นเตรียมนี่กันด้วยนะครับ รอทุกคนมาพร้อมด้วยนะฮะซึ่งแน่นอนว่า Review and Stuff รอบนี้ก็จะต้องเผยข้อมูลของตัวละครใหม่แน่นอนนะฮะทุกคนก็อย่าลืมมารอดูกันได้นะฮะทุกคนแล้วเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าตัวละครไหนจะมาใน Legend Festival 2024 ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามทิ้งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ